พาหุงสหัสสมาปิเนมิตสาหุทานตังคิริเมกรังอุทิตโครัตเสนมารังทานาทิตามาวิทินาชิตวามุนินโท พระจอมมุนีได้ชนะพระยามาร ผู้เนรมิตแขนมากตั้งพัน ถืออาวุธครบมือขี่ก็จะสารคิริเมขระ พร้อมด้วยเสนามาโนร้องก้องกึก ด้วยธรรมวิธีมีทานบารมีเป็นต้น ทานเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ ขอใจมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น มาราติเรกมาปิโยจิตสาปราติงโกรัม
ปนาลวกมะ
อมทาตยาขังกันเตสุทานตวิทินาจิตวามุนินโท พระจอมมุนีได้ชนะอารักยักษ์ ผู้มีจิตกระด้างปราศจากความอดทน มีฤทธิ์พิเริกยิ่งกว่าพญามารเข้ามาต่อสู้ยิ่งนักจนตลอดรุ่ง ด้วยวิธีทรมานเป็นอันดีคือพระขันติ ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น นาราคิริงขจวรังอติมาตภูทังทาวาคิจากมสนีวสุทานุนันตังเมตังปุเสกวิทินาจิตวามุนินโท พระจอมมุนีได้ชนะช้างตัวประเสริฐชื่อนาราคิรีเป็นช้างเมามันยิ่งนักแสนที่จะทารุณประดุจเทิงป่า และจากกราวุธและสายฟ้า ด้วยวิธีรดลงด้วยน้ำคือพระเมตตา ทานเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น โอคิตาคากมติหาสตุตารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังสุริมารวันตังอิติปิสังคตมโนจิตวามุนินโท พระจอมมุนีมีพระหฤทัยไปในที่จะกระทำอิทธิปาฏิหาริย์ได้ชนะโจรชื่อองคุลิมานผู้มีพวงดอกไม้คือนิ้วมนุษย์แสนร้ายกาจมีฝีมือถือดาบเมื่อวิ่งไล่พระองค์ไปสิ้นทางสามโยชน์ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น อาตวานากาตมุตรังอิวะคาปิ